แพทย์แล้วเนี่ยครับอายุรแพทย์เองเนี่ยจะมีส่วนร่วมในการดูแลผู้ป่วยอย่างไรบ้างครับ
ก็อย่างที่อาจารย์เดชพูดนะว่า ลองโควิดหรือว่า ภาวะที่ อาการของคนไข้หลังจากหายจากโควิดซึ่งแต่ละคนความ รุนแรงและความเนิ่นนานของอาการนี่มันอยู่แล้วแต่คน ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยอย่างที่อาจารย์เดชพูดเนี่ยมันก็เป็นอาการโดย โดยรวมทั้งทั้งเรื่องจิตใจและร่างกายนะฮะตอนนี้ทางเราเนี่ยนะก็โดยเฉพาะเรื่องทางปอดนี่ซึ่งคนไข้กังวลมากๆเลย นะเราก็จะมีโดยเฉพาะถ้าเกิดคนไข้รู้สึกว่ามีการ หายใจหอบเหนื่อยหรือว่าทำงานแล้วรู้สึกว่ามัน ความเหนื่อยและประสิทธิภาพของปอดนี่รู้สึกมันไม่ค่อยแน่ใจทางเราก็มีทีม ในแง่ที่เราการดูแลดูว่าการตรวจสมรรถภาพปอด เพื่อให้ยืนยันว่าเขาเนี่ยได้เท่าไหร่และการ progress หลังจากทำกายภาพฟื้นฟูโดยเฉพาะอาจต้องมีนักกายภาพมาฟื้นฟูเรื่องปอดเรื่องการกายภาพทางร่างกาย มาช่วยด้วยเนี่ยดูว่าการ progress ของปอดเป็นไงก็มีหมอทางปอดเข้าทางช่วยแนะนำอันนี้อันนี้อันนี้ก็มีการส่งต่อได้ แต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าส่วนใหญ่ก็ลองโควิดเนี่ยก็ระยะเวลาที่อาจารย์ก็พูดเนี่ยก็แล้วแต่คนแต่ว่าบางคนก็เป็นปี ยี่สิบสี่ถึงสามสิบหกสัปดาห์ซึ่งค่อนข้างจะค่อนข้างจะนานเป็นปีเลยก็มี เพราะฉะนั้นเราต้องอยู่กับมันนะฮะตอนนี้ต้องอยู่กับมันก็อยู่ที่ว่าเราจะทำยังไงแล้วให้ความมั่นใจกับคนไข้ได้ว่าเราสามารถฟื้นฟูได้ แล้วให้มั่นใจว่าที่เขาเป็นอยู่เนี่ยเป็นระดับไหนมันไม่ใช่ว่ายังเชื้อมันยังอยู่เพียงแต่ว่าเป็นอาการข้างเคียงที่ หลงเหลือนะก็เหมือนกับเราผ่าตัดก็ต้องเก็บแผลไประยะหนึ่งหรือว่าผ่าตัดเข่าต้องใช้ระยะเวลาการเดินอีกระยะหนึ่งเพราะฉะนั้นการกายภาพฟื้นฟูนี่มีบทบาทสำคัญมากเรื่องทางกายเรื่องทางจิตใจก็แน่นอนนะยกเว้นว่าคนไข้กลุ่มนั้นเป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็งก็น่าจะโอเคแต่ส่วนใหญ่คือความกังวลความกังวลที่เราต้องดูแลทั้งร่างกายและจิตใจนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคนไข้มีทั้งเรื่องกายและจิตใจความกังวลนี่เราก็ ต้องให้เขามั่นใจว่าเขาเนี่ยจะค่อยๆดีขึ้นแต่ระยะเวลาเขาเนี่ยถ้ารู้ไทม์ไลน์ว่า มันเป็นแล้วหายเท่าไหร่เมื่อไหร่ คนไข้มักจะสบายใจ ตอนนี้ที่ว่าเขาไม่สบายใจเพราะว่าเขาไม่รู้ว่ามันหายหรือเปล่าหายเมื่อไหร่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราตรวจแล้วสมรรถภาพเขาแค่นี้ หลังจากฟื้นฟูแล้วดีขึ้นแค่นี้ น่าเป็นการ reassure หรือว่าในแง่ มั่นใจให้ความมั่นใจเขาได้ว่าเขาน่าจะต้องโอเคได้ผมว่าในในแง่นั้นคนไข้น่าจะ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 